สูงพระเถรานุเถระ เจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่า อธิการบดีแล้วก็ อดีตอธิการบดีอาจารย์ชัดชัยนะ คืออาจารย์ชัดชัยนิมนต์บอกว่า ให้อาตมาพูดเฉพาะในเรื่องของศรีลังกาเท่านั้น พูดในแง่ของว่าศรีลังกามีอิทธิพลต่อนครศรีธรรมราชมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นก็ขอบอกว่ามาที่นี่ในมาในตัวแทนคนศรีลังกานะ ไม่ได้พูดเรื่องไทยเลย คือจะพยายามโยงให้เห็นว่า ศรีลังกามีอิทธิพลต่อนครศรีธรรมราชมากน้อยแค่ไหน มีหลักฐานอะไรบ้าง โดยเฉพาะจะยกเอาเหตุผลทางวิชาการ เพราะว่าถ้าเป็นศิลปวัตถุนั้นอาตมามองว่าอาจารย์ภูธรสามารถอธิบายได้ชัดเจนแล้ว น่าเสียดายว่า อาตมาก็เป็นภาษาตัวหนังสือไทยฟอนต์ไทยข้างบนแล้วก็ฟอนต์สิงหลข้างล่าง แต่ลืมมาฟอนต์สิงหลมาด้วย เพื่อจะได้เห็นว่าฟอนต์สิงหลกับไทยนั้นมีความคล้ายคลึงกันมากน้อยแค่ไหน อาจจะเป็นไปได้ว่าพ่อขุนรามอาจอาจเอาฟอนต์ภาษาศรีลังกาไปใช้ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีอยู่มันสี่ห้าตัวที่คล้ายกันมากเลย อันนี้เราค่อยว่าอีกทีหนึ่ง อาตมาตั้งหัวข้อว่าลังกาศาสนวงศ์ก็คือวงของลังกาที่เข้ามาสู่เมืองไทย มีสองอาณาจักรเท่านั้นที่มีความเกี่ยวเนื่องกับนครศรีธรรมราช สมัยแรกก็คืออนุรัฐปุระ อันนี้จะไม่พูดมาก เพราะว่าหลักฐานที่เกี่ยวข้องนครศรีธรรมราชนั้นมีน้อยเหลือเกิน เอาเป็นให้พวกนักโบราณคดีเขาเจาะกันแล้วกันว่าพระพุทธรูปอะไรอะไรก็แล้วแต่ ในแง่นี้คือประวัติศาสตร์ ถ้าท่านศึกษาประวัติศาสตร์ศรีลังกาจะเห็นได้ว่า ศาสนาพุทธเข้าสู่ศรีลังกาในยุค สมณทูตเก้าสายนะครูบาอาจารย์นะเก้าสาย แต่ที่น่าแปลกใจก็คือเก้าสายทำไมพระเจ้าโสมหาธาตุจึงเจาะจงเอาโลกชายไปที่ศรีลังกา เป็นเหตุผลอะไร ทั้งที่สายอื่นเนี่ยแตกกว้างออกไปเลย แต่ว่าศรีลังกาเจาะจงพระมินทะเท่านั้น เหตุผลก็คือในยุคนั้นศรีลังกากับอินเดียเนี่ยเขามีความสัมพันธไมตรีกันเป็นอย่างดี หลักฐานชัดเจนก็คือชื่อของกษัตริย์ศรีลังกาก็คือพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ ชื่อเดิมก็ชื่อติสสะ พระเจ้าโศกตั้งชื่อให้เทวานัมปิยะ สอดคล้องกับพระเจ้าโศกปิยทัสสี เห็นไหมฮะ ก็มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ประการที่สองคือวัฒนธรรมศรีลังกากับอินเดียนั้นมีความคล้ายคลึงกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาด้านความเชื่อ ฉะนั้นการส่งพระมินทเถระมาหมายมั่นปั้นมือว่า ศรีลังกาจะต้องเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาแทนอินเดีย เห็นไหมฮะ อันนี้ หลักฐานที่เจอกันครั้งแรกเขาเรียกว่ามิหินตะเล ถ้าท่านใดเคยไปศรีลังกาก็อาจจะเคยเดินขึ้นอย่างนี้ บันไดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ขั้น เป็นสถานที่พบกันระหว่าง สมณทูตอินเดียกับกษัตริย์ศรีลังกา ก็มีการแต่งคัมภีร์ประกอบว่าเจอกันแล้วสนทนากันด้วยวิธีไหน ความจริงก็คือการแต่งคัมภีร์ให้มันสอดคล้องกันเท่านั้นแต่เขาจะคุยกันเรื่องอะไรเราไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือไม่ถึงสามเดือนศาสนาพุทธเนี่ย ประดิษฐานมั่นคงในศรีลังกา เป็นที่กันเป็นที่ยอมรับตั้งแต่กษัตริย์จนชาวบ้าน เมื่อยอมรับแล้วปรากฏว่ามีพระกลุ่มหนึ่ง ตั้งสำนักขึ้นมาเรียกว่าสำนักมหาวิหาร ท่านใดถ้าเป็นนักบินมาก่อนถ้าแปลถึงประโยคห้าประโยคหกประโยคเจ็ด จะจะเห็นประจำนะตอนนี้มหาวิหารอภัยคีรีวิหาร มหาวิหารก็คือกลุ่มพระกลุ่มแรกที่พระมินทเถระก่อตั้งขึ้น จากเดิมก็อยู่ตามถ้ำก็พัฒนาการมาอยู่ตามกุฏิมีการสร้างวัดขนาดใหญ่ มีพระสงฆ์เป็นจำนวนมาก สำนักมหาวิหารนี้ปรากฏว่าในสมัยภิกษุฟาเหียนเดินทางไป ศรีลังกาประมาณพศเก้าร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ย บอกว่ามีพระจำพรรษาในนี้ สามพัน รูป ไม่น้อยนะโยมนะ สามพัน รูปมีใส่บาตรเหนื่อยนะ สามพัน รูปก็ไม่น้อยและที่สำคัญคือมีการศึกษาวรรณกรรมมีการศึกษาแนวปฏิบัติเป็นที่รู้จักกว้างขวาง สำนักที่สองเกิดขึ้นประมาณพศสี่ร้อยมีการแตกตัวออกมาด้วยการสนับสนุนของกษัตริย์ ชื่อว่าอภัยคีรีวิหาร สำนักแห่งนี้มีพระจำพรรษา ห้าพัน รูป แล้วก็มีความเชื่อใน มหายาน เนื่องจากว่าแตกตัวจากเถรวาทไปแล้วไม่มีกำลังที่จะต่อสู้ได้ก็เอาความรู้ใหม่เข้ามาคือมหายานมาต่อสู้ ถ้าเราอ่านหนังสือเกี่ยวกับวรรณกรรมท่านจะเห็นได้ว่ามีสองคัมภีร์ที่ต่อสู้กันก็คือหนึ่ง สำนักมหาวิหารมีคัมภีร์วิสุทธิมรรคเคยได้อ่านบ้างไหมฮะ ของพุทธโฆษาจารย์ แต่สำนักอภัยคีรีวิหารมีคัมภีร์วิมุตติมรรคของพระอุปติสสะเถระ มีความคล้ายคลึงกันจนแยกกันไม่ออก อันนี้ก็แล้วแต่การตีความนะบางคนก็บอกว่าวิสุทธิมรรคไปก๊อปปี้ของวิมุตติมรรคมา อันนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่สองสำนักนี้รุ่งเรืองมั่นคงกลายเป็นศูนย์กลางศาสนาพุทธเถรวาท ทดแทนอินเดียที่เสื่อมโทรมไป คนที่ชื่นชอบมหายานเดินทางไปจากจีนเดินทางจากอินเดียใต้ก็มุ่งมาสู่อภัยคีรีวิหาร ส่วนคนที่ชื่นชอบ เถรวาทก็มุ่งหน้าไปมหาวิหาร การแข่งกันด้านความรู้ด้านการศึกษาสองฝั่งทำให้ศาสนาพุทธรุ่งเรืองมากโดยเฉพาะวรรณกรรม เกิดนักปราชญ์เป็นจำนวนมากท่านใดเคยได้ยินชื่อพระพุทธโฆษาจารย์ไหม นั่นคือนักอรรถาผู้ยิ่งใหญ่ของโลกฮะ แปลอรรถกถานี่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า เล่ม เก่งมากๆฮะฉะนั้น ขอขอยกตัวอย่างนิดหนึ่งก็คือในสมัยนั้นเนี่ยที่เห็นว่าวรรณกรรมสำคัญก็คือการจะเข้าไปเรียนในสำนักแต่ละสำนักของศรีลังกานั้นต้องทดสอบความรู้ก่อนนะฮะ โดยครูบาอาจารย์ในสำนักแต่ละสำนักตั้งหัวข้อเป็นวิทยานุพนธ์ไว้ คนที่จะสอบเข้าไปได้จะต้องเขียนวิทยานิพนธ์เพื่อทดสอบความรู้ก่อนว่าสามารถเรียนได้ไหมไม่ต่างจากนาลันทาเลย คัมภีร์วิสุทธิมรรคก็คือวิทยานิพนธ์เพื่อทดสอบว่าจะสามารถเข้าไปเรียนในสำนักมหาวิหารได้ไหม นั่นก็คือความยิ่งใหญ่ของเขา สำนักต่อมานี้เกิดประมาณพศ เจ็ดร้อย เชตวันวิหารก็คือเกิดจากกษัตริย์เขาชื่นชอบ พระรูปใดรูปหนึ่งแล้วก็สร้างวัดให้ อันนี้ก็เป็นการผสมกันระหว่างมหายานแล้วก็เถรวาท ก็คร่าวๆนะฮะ อันนี้สรุป ภาพรวมของอนุราธปุระเพราะว่าอาตมาจะเน้นเรื่องโปรนุวะซึ่งมีอิทธิพลต่อ นครศรีธรรมราช อันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาสิงหลอาตมาเขียนเขาบอกว่า คาไมปันสไล แวไวดากใบ คาไมคือบ้านปันสไลคือวัดแวไวคืออ่างเก็บน้ำดากใบคือสถูปเจดีย์ เหมือนกับพระคนเราบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว นั่นหมายความว่าในเมืองอนุราธปุระนั้นมีแค่บ้านกับวัดมีแค่อ่างเก็บน้ำกับสถูปเจดีย์เท่านั้น ที่เป็นเอกลักษณ์ อันนี้คือความยิ่งใหญ่แต่ปรากฏว่าหลักฐานในอนุราธปุระเนี่ย ไม่สามารถไหลเข้ามาสู่ถึงนครศรีธรรมราชได้เลยถ้าว่าในแนววิชาการนะแต่อาจารย์ภูธรจะแย้งไงก็ว่ากันไป ไม่มาเลยอาจจะมาทราวดีอาจจะมาพุกามแต่มาไม่ถึงที่นี่เพราะระยะเวลานั้น อนุราธปุระก่อตั้งเมื่อประมาณพศสองร้อยแล้วมาจบที่พศหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยถามว่านครศรีธรรมราชเป็นตัวเป็นตนหรือยัง ฉะนั้นหลักฐานทางฝ่ายวิชาการมันไม่มี แต่หลักฐานที่ศรีลังกาเข้ามาสู่ นครศรีธรรมราชนั้นปรากฏพบเห็นในสมัยโปโรนนรุวะซึ่งเป็นเมืองหลวงแห่งที่สอง ตั้งประมาณพศหนึ่งพันหกร้อย ก่อนหน้านั้นประมาณสักแปดสิบปีถึงหนึ่งร้อยปีตกเป็นเมืองขึ้นของทมิฬโจละ ระยะเวลาอันมากมายขนาดนั้นอิทธิพลของฮินดูก็เข้ามาแทรกแซง ศาสนาพุทธที่เคยรุ่งเรืองในสมัยอนุราธปุระประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปี มันก็เริ่มกร่อนไป มีการผสมปนเปกันระหว่างฮินดูกับพุทธแต่เรามาดูว่าในสมัยนี้เนี่ยพระคุณเจ้าซึ่งเป็นผู้ชี้ขาด เป็นผู้ออกแบบ บ้านเมืองออกแบบความรู้ต่างๆเนี่ยเขาเขาทำยังไงจึงสามารถให้พุทธมารวมตัวกันได้เป็นหนึ่งเดียว อาตมาสรุปอย่างนี้หนึ่งเรื่องการศึกษาคณะสงฆ์ บางท่านตั้งคำถามว่าการศึกษาคณะสงฆ์มันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ถ้าไม่มีความสำคัญกลับไปดูตอนสมัยรัชกาลที่ห้า เข้าไปกราบสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ให้เป็นคนทำหน้าที่ เปิดการศึกษาเพื่อชาวบ้านทั่วไป กลับไปอ่านนะ การศึกษามีความสำคัญมากสมัยแต่ก่อนพระเป็นคนเริ่มต้นการศึกษา เราจะพูดในเชิงปรัชญาก็ได้ พระเป็นตัวแทนของผู้มีคุณธรรมมีความดี เมื่อเขาไปสอนเด็กมันเห็นตัวอย่างมันก็เป็นคนดี อันนี้ก็ได้ฮะ ในสมัยศรีลังกานั้นการศึกษาอยู่ที่วัดทั้งนั้น ภาพที่เห็นนี่ก็คือห้องสมุดของพระสงฆ์ เรียกว่าโปรดคุณเวเหระ มีหนังสือเป็นหมื่นเล่มฮะ มีกุฏิอยู่รอบๆเป็นร้อย พระสงฆ์ที่จะเข้ามาอ่านนั้นจะต้องผ่านการตรวจสอบว่ามีความรู้ไหม จะอ่านสาขาวิชาไหน แยกห้องโดยเฉพาะ ไปประจำที่ห้องนั้น แล้วพระเจ้าหน้าที่จะเป็นคนหยิบหนังสือให้อ่าน ศึกษาวิชาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของใครของมัน ในยุคนั้นคัมภีร์ศรีลังกาเกิดขึ้นมากสุด ถ้าท่านเป็นนักวิชาการท่านจะรู้จักคำว่าพระสารีบุตรเถระ เคยได้ยินไหม ไม่ใช่ไม่ใช่สมัยพระพุทธเจ้านะ สารีบุตรเถระเป็นนักปราชญ์ที่แต่งคัมภีร์ฎีกา อธิบายคัมภีร์อรรถกถา คัมภีร์อรรถกถาอธิบายพระไตรปิฎกอีกทีหนึ่ง ยุคนี้เป็นยุคที่ตำราเกิดขึ้นมากกว่าสมัยอาณาจักรอนุราธปุระ มีพระสงฆ์แตกฉานมากมายเป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นพระมหากัสสปะ พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร หลายต่อหลายองค์ฮะ และที่น่ารักที่สุดก็คือในสมัยนี้ พระอรัญญวาสีคือพระป่ากับพระบ้านรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีกันแตก หมายความว่าพระป่าปฏิบัติด้วย เขียนหนังสือด้วย เรียนหนังสือด้วย พระบ้านก็ปฏิบัติด้วย เขียนหนังสือด้วย เรียนหนังสือด้วย เดี๋ยวอาจจะมาจะชี้ให้เห็นว่าพระกลุ่มใดที่เดินทางเข้ามาสู่เมืองนครศรีธรรมราช ไม่แน่นะ อาจจะมีลูกหลานแถวนี้ก็ได้นะ อันนี้คือการศึกษาคณะสงฆ์ประสบความสำเร็จจนกลายเป็นเหตุให้แถวอุษาคเนย์ที่อาจารย์ไมเคิลไรท์พูดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพม่า ไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวเขมร พากันเดินทางมาศึกษาการศึกษากับพระศรีลังกา มาบวชแปลง มาเรียนวัดปฏิบัติ เสร็จแล้วก็กลับไปย้อนกลับไปสอนที่ประเทศบ้านเกิดเมืองนอน นี่คือการศึกษานะ สถาปัตยกรรม อันนี้ขอพูดคร่าวๆ คนผู้เชี่ยวชาญมีอยู่ สถาปัตยกรรมนั้นศรีลังกาเป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่าเนื่องจากว่าตกเป็นเมืองขึ้นของทมิฬโจฬะประมาณสัก แปดสิบถึงร้อย ปี ความเป็นฮินดูกับความเป็นสิงหล มันไม่สามารถแยกกันได้ มันก็เลยรวมตัวกันอย่างตัวนี้นะเรียกว่าถูปารามะ ถ้าท่านดูจะเห็นได้ว่ามันประกอบกันด้วย สถาปัตยกรรมของฮินดูกับสิงหลผสมกัน ไม่ทิ้ง ทั้งสองอย่างไปด้วยกัน อาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนทมิฬฮินดูนั้นมาอยู่ในอาณาจักรโปรนวะจำนวนมาก โดยเฉพาะที่เป็นผู้มีความสำคัญในชั้นการปกครอง ฉะนั้นการสร้างอะไรนี้ทิ้งกันไม่ได้ จะต้องผสมกลมกลืนกัน ประติมากรรมอันนี้ท่านเคยไปหรือยัง นี่คือสุดยอดพระพุทธรูปสกัดจากหินของศรีลังกาเขา เป็นต้นแบบของสุโขทัย นี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของศรีลังกาที่เขาคิดสร้างขึ้นโดยไม่ลอกเลียนแบบใคร ถือว่าสวยที่สุดในศรีลังกา สร้างโดยพระเจ้าปรกรมพหุมหาราชประมาณพศหนึ่งพันเจ็ดร้อย มีสี่องค์นะอันนี้เอามาให้ดูแค่องค์เดียวส่วนสามองค์ต้องไปตามดูเอา ถือได้ว่ายุคนี้ประติมากรรมนี้เด่นชัดมากสุดมีเอกลักษณ์ส่วนตัวพระพุทธรูปพยายามจะทำให้เหมือนมนุษย์สามัญมากที่สุดไม่ให้เป็นเทวเทวดาไม่ให้เป็นเทพเจ้า เพราะมันสูงไปพยายามดึงเข้ามาใกล้ตัวเองให้มากที่สุด จิตรกรรมฝาผนังปัจจุบันนี้เริ่มเลือนลางไปแล้วที่เห็นเด่นชัดก็คือวัดติวังกะวิหารอยู่ที่เมืองโปโรนรุวะ จิตรกรรมในยุคนี้เป็นการคัดลอกเลียนแบบมาจากถ้ำอชันตะ ในลักษณะของเทวดาก็จะลอยตัวอ่อนช้อยงดงามอยู่ในโดยเฉพาะตรีพัง ก็คือโค้งสามส่วนไม่ว่าจะเป็นไหล่เป็นสะเอวเป็นหัวเข่า อันนี้จะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าเป็นของเก่าที่เขาอยู่ในวิหาร อันนี้ก็เป็นต้นแบบของสุโขทัยอีกแหละ ถ้าเราไปดูศิลปะสุโขทัยเป็นภาพวาดที่ยังเหลืออยู่หรือว่าจะเป็นรูปปูนปั้นที่ยังเหลืออยู่ก็ก๊อปปี้จากตัวนี้ไปฮะ นี่คือ ลังกาวงที่เข้ามาสู่เมืองไทย ทีนี้สรุปแล้ว จะให้ท่านเห็นว่าจากลังกาสู่ศรีวิชัยได้ยังไง สถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดนักปราชญ์อันดับหนึ่งของยุคโปโรนรุวะ เขาเรียกว่าวัดทิมบุลาคละ ถ้าเป็นภาษาไทยเรียกว่าวัดอุทุมพร ท่านคุ้นๆชื่อนะ วัดอุทุมพรแห่งนี้เป็นวัดป่า แต่ว่ามาเน้นปฏิบัติด้วยเขียนหนังสือด้วย พระวัดป่าวัดนี้เนี่ยเขียนหนังสือเป็นจำนวนมากปฏิบัติด้วยเขียนด้วยนะ เป็นต้นฉบับของคณะป่าแก้ว ถามว่าป่าแก้วเคยมานครศรีธรรมราชไหมมา มีหลายวัดด้วยนะฮะ ป่าแก้วองค์เนี้ยคือกลุ่มเนี้ยที่มาทำไมบอกว่าที่นี่มีความสำคัญสมัยที่เขามีการปฏิรูปศาสนามีการฟื้นฟูศาสนาในสมัยพระเจ้าปรกรมพหุมหาราชเนี่ย เขานิมนต์เจ้าวาดวัดนี้ชื่อว่ามหากัสสปะ ให้เป็นคนปฏิรูปศาสนา ก่อนหน้านั้นศรีลังกาจะแบ่งเป็นสามนิกายใหญ่ เอาของเดิมมาตั้งแต่สมัยอนุราธปุระก็คือมหาวิหารอภัยคีรีวิหารเจตวันวิหาร แต่เพื่อที่จะรวมสงฆ์เป็นหนึ่งเดียวเขานิมนต์พระมหากัสสปะมาซึ่งเป็นพระนักเทศน์ชื่อดังนักเขียนชื่อดัง สามารถรวมนิกายทั้งสามนิกายเป็นหนึ่งเดียวได้ไม่มีใครคัดค้าน ท่านอาจจะมาเกิดเมืองไทยสักรอบเนาะ จะได้ไม่มีปัญหา ฮะพอรวมกันได้แล้วปรากฏว่ามีการออกแบบเรื่องการศึกษาคณะสงฆ์มีการออกแบบเรื่องประติมากรรมออกแบบอะไรแนะนำกษัตริย์ จนกลายเป็นว่าในยุคนี้ศาสนาพุทธในศรีลังกานั้น มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ถึงแม้จะก๊อปของฮินดูได้บ้างแต่ว่าพยายามรังสรรค์ให้เป็นเถรวาทอย่างแท้จริง เป็นตัวกำเนิดของลังกาวงศ์เข้าสู่พม่าเข้าสู่ไทย เข้าสู่เขมรเข้าสู่ลาวมาจากวัดนี้ ทีนี้อันดับที่สอง ท่านเห็นเจดีย์หลังนี้ก็คงจะรู้แล้วว่าคล้ายๆกับ พระบรมธาตุ ขอวิจารณ์อาจารย์ภูธรภูธรที่หนึ่งก็คือคำว่าบรมเนี่ย อาตมาไม่อยากตีความว่าเป็นสถานที่บรรจุอัฐิพระเจ้า เราใช้คำว่าบรมแทนกษัตริย์ได้ไหม เพราะเราจะเห็นได้ว่าในสมัยในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยบรมกับบวรจะเป็นของคู่กันตลอด บรมก็คือกษัตริย์บวรก็คือมหาอุปราช เป็นไปได้ไหมคำว่าบรมก็คือวัดที่กษัตริย์เป็นคนสร้าง เป็นสัญลักษณ์แทนกษัตริย์อันนี้ตั้งข้อสังเกตนะ อันนี้หม่อมเจ้าสุภัทรดิษฐสกุลก็ดีบิดาประวัติศาสตร์ศรีลังกาชื่อว่าเอสปรณวิตานะก็ดีบอกว่า นี่คือต้นแบบของพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช เพราะในช่วงนั้นมีพระพม่ากลุ่มหนึ่งไปเรียนศึกษากับพระมหากัสสปะเถระ ในยุคที่ศาสนาพุทธกำลังรุ่งเรืองเต็มที่ ไปอยู่นี่สิบปี กลับมาแล้วมาเผยแผ่ที่พม่า เสร็จแล้วมีพระองค์หนึ่งชื่อว่าราหุล เดินทางมาเผยแผ่ที่นครศรีธรรมราชหลักฐานตัวนี้ปรากฏในจารึกกัลยาณีสีมา ที่พระเจ้าธรรมเจดีย์กษัตริย์มอญเป็นคนบันทึกไว้ เมื่อประมาณเมื่อประมาณพศสองพันกว่า แต่ว่าปรากฏว่าหลักฐานทางนี้มันไม่มีถามว่าหลักฐานทางศรีลังกามีไหมมี เขาเรียกว่าคัมภีร์จุลวงศ์ คัมภีร์จุลวงศ์บอกไว้ว่าสมัยพระเจ้าปรากรมพหุที่สองในยุคดัมพเทริยะประมาณพศหนึ่งพันแปดร้อย เคยนิมนต์พระนครศรีธรรมราชชื่อว่าพระธรรมกิติเถระ ไปเผยแผ่ศาสนาพุทธที่ประเทศศรีลังกา หลักฐานส่วนนี้มองให้เห็นว่าในยุคนั้นเนี่ยศาสนาพุทธในนครศรีธรรมราชเป็นที่รู้จักแพร่หลายจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่พ่อขุนรามจะต้องมานิมนต์พระนครศรีธรรมราชไปประกาศที่โน่น มันมีหลักฐานนะทางวิชาการเขาบอกไว้ ฉะนั้นตัวนี้คือต้นแบบของพระบรมธาตุซึ่งใครเขาก็ยอมรับถึงแม้ปัจจุบันนี้รูปร่างจะเปลี่ยนไปแล้วก็ว่ากันไปตามหลักฐาน นี่นะฮะที่อาจารย์ภูธรแกแย้งเมื่อกี้ ไม่ใช่บ้านนอกนะ เป็นของจริง นี่คือหนึ่งในประเพณีที่คนศรีลังกาเขาทำกัน สมัยแต่ก่อนอาจจะเป็นกษัตริย์แต่นานๆเข้าชาวบ้านเขาทำกันมันก็เลยกลายเป็นประเพณีไป คนศรีลังกาก็จะแห่ผ้า เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอีกทางหนึ่งแห่ผ้าไป เวลาไปก็น่ารักนะสวดอิติปิโสกันไป อันนี้เป็นเฉพาะครอบครัวแต่บางงานก็เป็นหมู่บ้านเป็นเมือง แห่กันมาเป็นรถบัส อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติฮะ อิทธิพลตัวนี้เนี่ยเข้ามาสู่ที่นครศรีธรรมราชจนกลายเป็นเรื่องปกติซึ่งเรามองไม่เห็น แต่กลับไปดูวิถีชีวิตชาวศรีลังกาก็ทำเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้เรื่องพิเศษอะไรเลยไม่จำเป็นต้องกษัตริย์ไม่จำเป็นต้องใครทุกคนเป็นหน้าที่ นี่คือประเพณีหนึ่งที่จากศรีลังกามาสู่ศรีวิชัย อันนี้ที่สี่กับที่ห้าเนี่ยขออนุญาตวิเคราะห์นะเพราะว่าข้อมูลอาจอาจจะไม่แน่นอน ถ้าผิดพลาดก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าอาตมามาจากอีสาน นี่นะฮะสองอันนี้นะฮะ สองอันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้อง มันเกี่ยวข้องกับสัตว์องค์หนึ่งของนครศรีธรรมราชชื่อว่าพระเจ้าจันทรภานุ ในคัมภีร์จุลวงศ์ของศรีลังกาบอกไว้ว่าพระเจ้าจันทรภานุเนี่ย ยกทัพเข้าไปตีเกาะลังกาเพื่อที่จะขอพระเขี้ยวแก้ว แต่ว่าตีเมืองหลวงไม่ได้ไปยึดได้ทางตอนเหนือเขาเรียกว่าอาณาจักรจับหน้า และอยู่ที่นั่นแปดปี ทีนี้มันมีเหตุมีหลักฐานที่อาตมาต้องวิเคราะห์ หนึ่ง พระเขี้ยวแก้วในสมัยนั้นถือว่าเป็นสิทธิธรรม หมายความว่าใครมีพระเขี้ยวแก้วในครอบครองนี่นะ เป็นกษัตริย์โดยนิตินัยและพฤตินัย ทุกคนสามารถที่จะประกาศตัวเองได้ว่าฉันเป็นกษัตริย์ครองเกาะลังกา เป็นไปได้ไหมว่าพระเจ้าจันทรภานุแต่งตำนานพระเขี้ยวแก้ว ล่องลอยจากทันตกุมารเหมมาลาแทนที่จะไปศรีลังกาแวะพักที่หาดทรายแก้วก่อน เป็นไปได้ไหมทำไมฮะ แต่งเพื่อหาความชอบธรรมว่าพระเขี้ยวแก้วเคยมาอยู่กับเรานะ แต่ไปศรีลังกาฉะนั้นเราไปบุกลังกาไปตีลังกานี่เป็นความชอบธรรมแล้ว เป็นไปได้ไหมประการที่สอง เป็นไปได้ไหมว่าพระเจ้าจันทรภานุมีเชื้อสายกษัตริย์ศรีลังกา พอยกหลังโปโรนรวะมีเชื้อสายทั้งอินเดียตอนใต้สององค์คือพระเจ้านิสังกะมัลละกับพระเจ้ามาคะ อยู่อินเดียใต้แต่ว่ามาอ้างสิทธิ์เป็นกษัตริย์ศรีลังกายกทัพเข้ามาครองคนหนึ่งมาครองคนหนึ่งมาตี แล้วไม่ห่างจากพระเจ้าจันทรภานุนะประมาณแค่ห้าสิบหกสิบปีเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าพระเจ้าจันทรภานุเนี่ยอ้าง อ้างความชอบธรรมว่าฉันเป็นเชื้อสายศรีลังกา ยกทัพเข้าไปตี ในประการหนึ่งนะฮะประการสุดท้าย เป็นไปได้ไหมว่าพระเจ้าจันทรภานุเตรียมที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ โดยใช้พระบรมธาตุเจดีย์เป็นสัญลักษณ์ ความเชื่อของการสร้างพระบรมธาตุเจดีย์เนี่ยสุโขทัยเขาเรียกว่ามหาธาตุ คนที่จะสร้างได้คือกษัตริย์เท่านั้นจะต้องสร้างเป็นศูนย์กลางของเมือง เป็นสถานที่สำคัญไม่แพ้วัดพระวัดพระแก้วบ้านเรา เป็นไปได้ไหมว่าพระเจ้าจันทรปนุเนี่ยสร้าง อาจจะบูรณะอะไรก็ว่าไปบูรณะพระบรมธาตุเพื่อที่จะเรียกความยิ่งใหญ่ โดยการไปอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วเข้ามาเก็บไว้ อาจจะเป็นไปได้ว่าพระเจ้าจันทรปนุเนี่ยเป็นคนเรียกร้องยูเนสโกเป็นคนแรกก็ได้นะ สร้างพระธาตุให้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลของเรานี่เป็นศูนย์โลกเฉยๆ เห็นไหมฮะ มีความเป็นไปได้หลายทางประวัติศาสตร์ศรีลังกาในคัมภีร์จุลวงศ์ก็อ้างไว้อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นของปรณวิตานะก็บอกอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นของลิยนาเกซึ่งเขียนวิทยาพลวิเอกเขาก็บอกอย่างนี้ครับ
ครับ ครับขอขออภัยพระอาจารย์ครับพอดี มีเวลาอีกนิดนึงนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวขอพระอาจารย์สรุปสักสองนาทีนะครับเผื่อให้พระอาจารย์ให้อาจารย์ภูธรได้ต่อแล้วเราจะได้เสร็จเพื่อให้ทันฉันนะครับก่อน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะครับ
ฉะนั้นที่ท่านอาจารย์จักรชัยได้แนะนำหัวข้อว่าให้พูดเฉพาะศรีลังกาเท่านั้น ก็คงจะพูดเฉพาะศรีลังกาเนาะ ส่วนทางนครศรีธรรมราชนั้นก็เป็นท่านอื่นพูดไป ลังกาวงเข้ามาสู่เมืองไทยโดยคณะป่าแก้ว ป่าแก้วเข้ามา เพราะว่าป่าแก้วเป็นคนที่ฟื้นฟูศาสนาในยุคโปรนรุวะคนที่ไปเรียนในยุคนั้นก็เป็นพม่า เมื่อไปพม่าก็ไปสร้างป่าแก้วที่พม่า เมื่อมาที่นี่ก็เป็นป่าแก้วที่นี่ขึ้นไปสุโขทัยก็ยังมีป่าแก้วไปเชียงแสนมีป่าแก้วกำแพงเพชรมีป่าแก้วหมดเลย ฉะนั้นคณะป่าแก้วเนี่ยไม่ได้เป็นคณะป่านะฮะ เป็นคณะป่าก็จริงแต่ว่าก็เรียนศึกษาคัมภีร์ตำราด้วย อิทธิพลนอกจากนี้ที่อาตมาชี้มาห้าข้อเนี่ย ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังเป็นอิทธิพลของลังกาไม่ว่าจะเป็นการนับถือต้นโพซึ่งบ้านเราก็ลืมเลือนกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการนับถือรอยพุทธบาทไม่ว่าจะเป็นการเชื่อ ว่าพระพุทธเจ้าในอนาคตชื่อพระศรีอาน ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อว่า มหาวิหารซึ่งเราสร้างวัดใหญ่เช่นพระมหาธาตุเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเหล่านี้มันเป็นของลังกาอยู่แล้ว ถ้าเราสามารถเชื่อมโยงอย่างนี้ได้ก็สามารถบอกเขาว่าลังกาวงมาสู่ที่นครศรีธรรมราชแน่นอน